ผู้ชมครับวันนี้เมนูง่ายๆของผมก็คือ ข้าวผัด ปลาดูดุกนั่นเองครับ นะปลาดูดุกอย่างที่เราไปดูกันมาท่านผู้ชมนี่ ผมล้วงมาเลย ชิ้นหนึ่ง อันนี้หนึ่งชิ้นผมเอาชิ้นใหญ่ๆหน่อย โอ้โหท่านผู้ชมมันหอมมาก นี่เอาตัวชิ้นใหญ่หน่อย มันหอมมากครับ ตัวนี้ผมจะทอดท่านผู้ชมครับเอานี้มาไว้นี่ ผมจะทอดในน้ำมัน ซึ่งในน้ำมันนั้น มีนิดเดียวนะครับเคล็ดลับของผมมีอยู่แค่ ผมเอากระเทียม แล้วก็พริก ตัวกระเทียมแล้วก็พริก ท่านผู้ชมพริก หนูจินดาของผมเนี่ย นะครับ ใส่ไป นะครับ ผมเอากระเทียมพริกใส่ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วค่อยๆเอา ปลาดูลงทอด ด้วยไฟปานกลางนะครับ ท่านผู้ชมครับค่อยๆทอดนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูว่าโอ้โหมันเป็น ปลาดุกเขาจะมีไขมันนะครับท่านผู้ชมแล้วเวลาทอดเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งมันจะอาจจะกระเด็นหน่อยๆนะครับ ทอดให้สุกเลยนะครับ ตอนนี้ปลาดูทอดผมเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับผมขอ ตักไว้มุมนี้แล้วกันครับ ปลาดูดุกผมเรียบร้อยแล้วครับ ผมแนะนำเลยนี่ ซูมเข้ามาเลยนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชม ขูดตรงนี้เลย เอาเฉพาะเนื้อ สุดยอดมากครับ ตรงที่เป็น ข้าวคั่วหรือข้าวเบือเกาะข้างนอกข้างบนเนี่ยท่านผู้ชมเอาด้วยนะครับ โดยเฉพาะส่วนนี้ ส่วนสำคัญที่สุดคือ ตรงช่วงท้องนี่เอง นะ ช่วงท้องได้ทั้งช่วงเลย กลับมาอีกด้านหนึ่ง มันใช้ ดูไหมฮะง่ายไหมครับท่านผู้ชมไม่ต้องให้กรอบมากนะครับ ผมได้ปลาดุกดูเรียบร้อยนะครับทอดหอมมากตอนนี้วิธีง่ายๆผมคือทำข้าวผัดนั่นเองส่วนผสมผมมีข้าวสวยมีกระเทียมมีพริกขี้หนู ท่านผู้ชมครับแล้วก็ ก้านคะน้า แค่นี้นะครับ เราซอยก้านคะน้า ให้เป็นแว่นๆนะครับก้านหรือต้นเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่ใช้ช่วงใบเลย ท่านผู้ชมครับ แค่นี้แหละครับ พอแล้วครับสำหรับหนึ่งที่ นี่แหละครับน้ำมันที่ผมลงท่านผู้ชมจำได้ไหมครับที่ผมลงทอด พอประมาณนะครับกระเทียมสับหยาบๆเยอะๆ พริกขี้หนู โดดๆใส่ไป เนื้อปลา ลงเลยนะครับ ร่วมใส่ไปนะครับ แค่นี้นะครับท่านผู้ชมตามด้วย ข้าวสวย ท่านผู้ชมครับค่อยๆ คลุกเคล้าผัดไฟอ่อนๆ นะครับไม่ต้องไฟแรงมากนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ ค่อยๆบี้ข้าวเข้าไป นะฮะ ให้มันผสม <coughs> ให้เข้าทุกอนูของ ปลาดุกดูของเรานะครับท่านผู้ชม นี่เลย นวดเข้าไปครับ น้ำมันต้องพอดีนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่ามันไม่มันแล้วก็ไม่ติดกระทะเคล็ดลับก็คือเราต้องใส่ผักกระเทียมลงไปพร้อมกันทั้งหมดครับ สูตรเด็ดๆของเราเนี่ย มันคลุก เคล้ากันหมดหรือยัง เขย่านิดนึง ท่านผู้ชม ปลาดุกดูแนะนำครับไม่ต้องชิ้นเล็กนะครับ อย่างนี้เลยฮะพอเข้ากันดีท่านผู้ชมชิมเลยครับ ผมไม่ต้องปรุงอะไรเลย เค็มพอดีหวานพอดีหวานจากผัก ทุกอย่าง ไม่ต้องมีเครื่องปรุงไอ้นี่สุดยอดแล้วครับนี่คือเครื่องปรุงสุดยอดแล้วข้าวผัดจานนี้ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟแบบง่ายๆกันเลยดีกว่าครับโอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเสิร์ฟแบบง่ายๆเลยนะครับ มาอยู่ที่นี่ ผมก็เจอ ใบบอนน้ำนะครับซึ่งขึ้นอยู่ตามแหล่งตรงนี้เอง ท่านผู้ชมครับ จุดสุดท้าย ท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตกแต่งท่านผู้ชมครับ ตกแต่งด้วยนี่เลย มะนาว1ชิ้น วางเลยครับ หอมแดงนะครับจะเป็นหอมแดง ไทยหรือว่าหอมแดงที่เป็นของฝรั่งก็ได้ที่หาได้นะครับหรือเป็นหอมแขกก็ได้ ท่านผู้ชมหั่นเต๋าๆ สุดท้ายท่านผู้ชมครับ อีกนิดหนึ่ง พริกขี้หนู ใส่เข้าไป ตามใจชอบเลย ท้ายสุดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เพิ่มรสชาติความหอมครับ ใส่ไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมโรยลงไป แค่นี้แหละครับท่านผู้ชม อีกหนึ่ง ตัวนี้อย่าทิ้งเป็นอันขาดครับ นะครับ ท่านผู้ชมตัวนี้สำคัญสุดอย่าทิ้งเป็นอันขาดครับ อันนี้เราก็ใส่ไว้ เพื่อเป็น decoration ได้ นะครับสำหรับ